อย่างอย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้นี้มันเป็นเป็นการกล่าวร้ายประเทศไทย ทั้งทั้งที่ตัวเองเป็นเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย
หรือว่านายกยิ่งลักษณ์เนี่ย นี่คือผู้สมคบในการ ซุกหุ้น และเบิกความเท็จกับศาลเราได้คนโกหกเป็นนายกรัฐมนตรีนะรู้ไหมครับกล้าโกหกกับศาลเป็นนายกรัฐมนตรี
เมื่อใดก็ตามที่คุณใช้อำนาจนี้ เพื่อผลประโยชน์ของตนเองและพวกพ้องคุณคือผู้ทรยศต่อความไว้วางใจของประชาชนครับ ผู้ทรยศต่อความไว้วางใจของประชาชนไม่มีความชอบธรรมแม้แต่นาทีเดียวที่จะนั่งในตำแหน่งอีกต่อไปครับ